พี่รักโมจริงๆนะ
ตายละ โดนจับได้แน่ๆเลย
หย่ากับมัน แล้วมาแต่งงานกับหนู
นี่คุณท้องงั้นเหรอ นี่คุณ เจ็ดปีแล้วนะ ถ้าคุณยังท้องให้ผมไม่ได้อีกอะ เราก็หย่าเถอะ
ได้ค่ะ หนูรับปากพี่ หลังจากปีนี้ ที่เราแต่งงานกันมาเจ็ดปี ถ้าหนูยังท้องให้พี่ไม่ได้ หนูก็จะต้องหย่ากับพี่ หนูไม่ทำให้พี่ลำบากใจหรอกค่ะ
ขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าคุณไม่สามารถมีลูกให้ผมได้อะ แบบนี้ ครอบครัวผมก็รับไม่ได้หรอก ดูคนอื่นที่เขาแต่งงานพร้อมกับเราสิ ป่านนี้ ลูกเขาก็โตหมดแล้ว ถ้าภายในปีนี้ คุณไม่สามารถมีลูกให้ผมได้ อย่าหาว่าครอบครัวผมใจดำก็แล้วกัน
หนูรู้ดีค่ะ เป็นสะใภ้บ้านเขา ก็ต้องมีลูกให้เขา มันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้ว อีกอย่างถ้าภายในปีนี้หนูมีลูกให้พี่ไม่ได้ หนูก็พร้อมที่จะยอมรับชะตากรรมนี้ค่ะ หนูไม่โทษใครทั้งนั้น พี่ก็รู้ว่าหนูก็อยากมีลูก อยากเป็นแม่คนเหมือนกัน
ได้ งั้นเราตกลงกันตามนี้นะ ถ้าเราสองคนหย่ากันอ่ะ มันก็เป็นเพราะคุณคนเดียว ที่ไม่สามารถมีลูกให้ผมได้ เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราสองคนหย่ากันแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรทั้งนั้น
ฮัลโหลค่ะที่รัก ตอนนี้ฉันท้องลูกให้คุณแล้วนะ
อะไรนะ คุณท้องเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปหานะ
ได้ค่ะ ฉันจะรอคุณนะ
ที่รัก
มาแล้วเหรอคะ ตอนเนี้ยหนูท้องลูกให้พี่ได้แล้วนะ พี่เคยบอกกับหนูว่าถ้าหนูท้องลูกให้พี่ได้อะพี่จะหย่ากับเมียพี่แล้วก็มาแต่งงานกับหนูใช่ไหมคะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว พี่ดีใจมากเลยนะที่หนูท้อง แต่ว่าตอนนี้พี่ยังแต่งงานกับหนูไม่ได้นะ หนูรอพี่อีกหน่อยนะ
ทำไมล่ะ นี่พี่ยังเสียดายมันอยู่ใช่ไหม หรือว่าจริงๆแล้วอะพี่แค่มาหลอกหนูกันแน่
หนูรู้ไหม ตอนนี้พี่ทำข้อตกลงกับมันแล้ว ภายในปีนี้ ถ้ามันมีลูกให้พี่ไม่ได้ พี่ก็จะหย่ากับมัน ถ้ามันหย่ากับผมแล้วอ่ะ มันจะไม่เอาทรัพย์สินอะไรในบ้านไปเลยสักอย่าง ถึงตอนนั้น ทรัพย์สินทุกอย่างก็จะตกเป็นของหนูไง
ก็ได้ค่ะ อย่าทำให้หนูรอนานนะคะ
เงินเนี่ย หนูเก็บไว้ใช้นะ เอาไว้ซื้อสิ่งของที่หนูอยากได้ แล้วก็ซื้อของบำรุงให้ลูกพี่ด้วยล่ะ อย่าให้ลูกพี่ต้องอดนะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
พี่คะ นี่พี่มีคนอื่นใช่ไหม
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ผมจะมีคนอื่นได้ไง คุณอย่ามาใส่ร้ายผมเลย
นี่พี่หาว่าหนูใส่ร้ายพี่เหรอคะ พี่นี่เก่งจริงๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาหนูรู้สึกผิดกับพี่มาโดยตลอดที่หนูมีลูกให้พี่ไม่ได้ แต่ที่ไหนได้พี่กลับมาทำแบบนี้กับหนู
ก็เป็นเพราะคุณไง ที่มีลูกกับผมไม่ได้ คุณอย่ามาหาข้ออ้างสิ ไหนๆเราก็ตกลงกันแล้วนี่ ถ้าภายในปีนี้คุณมีลูกให้ผมไม่ได้ เราก็ต้องหย่ากัน แล้วทรัพย์สินทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ก็ต้องเป็นของผมแค่คนเดียว
แล้วถ้าหนูท้องขึ้นมาจริงๆล่ะพี่จะทำยังไง
คุณเนี่ยนะจะท้อง นี่ก็เจ็ดปีแล้ว ผมไม่เห็นคุณท้องสักที
พี่พูดเองนะ ถ้าเกิดหนูท้องขึ้นมาจริงๆทรัพย์สินของบ้านนี้ต้องเป็นของหนูครึ่งหนึ่ง
ได้ ผมตกลง
พี่อย่าเพิ่งตกลงสิหนูยังพูดไม่จบถ้าหนูจับได้ว่าพี่มีชู้แล้วก็ พี่ต้องออกจากบ้านนี้ไปตัวเปล่า และไม่ได้ทรัพย์สินแม้แต่บาทเดียว
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ดูนี่เอาเองแล้วกัน
นี่คุณท้องอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ คุณอย่าเอาเนี้ยมาหลอกผมนะ
หนูไม่จำเป็นต้องหลอกพี่ หนูขอถามพี่แค่คำเดียวนะ ถ้าเกิดหนูท้องขึ้นมาจริงๆ เราจะใช้ชีวิตกันดีๆได้ไหม
ผมคิดแล้ว ว่าคุณต้องหลอกผมแน่ๆเลย แต่ก็ช่างเถอะ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวคุณอยู่แล้ว
พี่ก็รู้ หลายปีมานี้ หนูทุ่มเทให้กับบ้านนี้ไปเท่าไหร่ นอกจากหนูมีลูกให้พี่ไม่ได้แล้ว หนูมีอะไรที่หนูทำให้พี่ไม่ได้บ้าง
ใช่ เพราะที่ผ่านมา คุณทำได้ดีมาโดยตลอด แต่ขอโทษนะ ผมเบื่อคุณแล้ว คุณลองดูสภาพตัวเองสิ ก็เหมือนป้าแก่ๆคนหนึ่ง เชยก็เชย ตื่นสักทีเถอะ อย่าทำให้ตัวเองอับอายขายหน้าไปมากกว่านี้เลย
พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ ก่อนแต่งงานก็ดูแลหนูอย่างกับเจ้าหญิง พอตอนนี้ ใช้งานอย่างกับหนูเป็นคนใช้
ไม่ต้องพูดมากละ ภายในปีนี้ถ้าคุณยังท้องให้ผมไม่ได้ คุณก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
พี่ก็รอดูแล้วกันนะคะ ว่าใครกันแน่ที่ต้องไสหัวออกไปจากบ้านนี้ อาจจะไม่ใช่หนู แต่เป็นพี่
นี่คุณ
คุณอะไร ไปลบรอยจูบของพี่ก่อนไหม แล้วค่อยมาคุยกับหนู
ตายละ โดนจับได้แน่ๆเลย นี่คุณ แค่รอยลิปสติกแค่นี้ มันก็ไม่ได้หมายถึงอะไรซะหน่อย คุณจะอะไรนักหนาเนี่ย
เรื่องชั่วๆที่พี่ทำผิดไว้อะ ยังไงก็ต้องปรากฏขึ้นในสักวัน พี่ก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน ถ้าหนูจับได้ว่าพี่มีชู้แล้วก็พี่ได้หมดตัวแน่
หมดตัวอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าถึงตอนนั้นอย่าหาว่าผมใจดำก็แล้วกัน
หนูใช้ชีวิตมากับพี่ตั้งเจ็ดปี ทุ่มเทกับพี่ขนาดนี้ พี่ยังนอกใจหนูไปมีคนอื่นอีกเหรอ เหตุผลเพราะว่าหนูมีลูกให้พี่ไม่ได้ใช่ไหม สักวันพี่ต้องเสียใจที่ทำกับหนูแบบนี้
เสียใจอย่างนั้นเหรอ ถ้าผมหย่าคุณไปอ่ะ ผมหาใหม่ที่ดีกว่าคุณก็ได้ ถึงตอนนั้นอ่ะ คุณอย่ามาขอร้องผมก็แล้วกัน
งั้นก็รอดูนะ ว่าใครจะขอร้องใครกันแน่
ได้ แล้วผมจะรอดูก็แล้วกัน
เรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเอามือถือนี้ไปตามสามีฉัน แล้วเก็บหลักฐานมาให้ฉันด้วย
ได้ครับ
ที่รักคะวันนี้คุณจะพาฉันไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว วันวันก็คิดแต่เรื่องเที่ยว
พี่เป็นอะไรเนี่ย ทำไมต้องโมโหใส่หนูขนาดนี้ด้วย
นี่คุณรู้ไหม ยายป้านั่นอ่ะ มันเริ่มสงสัยเรื่องของเรานะ
หนูก็นึกว่าเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร มันรู้เรื่องของเรา ก็ดีแล้วนี่คะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องรู้เรื่องของเราอยู่ดี
นี่คุณจะไปรู้อะไร ถ้ามาจับได้ว่าผมมีชู้อ่ะ ผมจะไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
พี่ว่ายังไงนะ
เรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ เราต้องระวังกันไว้ด้วย
แล้วตอนเนี้ย พี่ว่าเราสองคนควรจะทำยังไงกันดีคะ
ผมว่าทางที่ดีอะ เราสองคนห่างกันสักพักเถอะ เพื่อไม่ให้มันจับได้
ไม่ได้นะ อีกไม่กี่เดือนท้องของหนูก็จะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆตัวหนูอ่ะหนูรอพี่ได้แต่ลูกอ่ะรอพี่ได้หรือเปล่า พี่ต้องให้ลูกคลอดออกมาก่อนใช่ไหมพี่ถึงจะยอมแต่งงานกับหนูอ่ะ พี่เป็นคนบอกหนูเองนะ ถ้าหนูท้องให้พี่ได้พี่จะยอมแต่งงานกับหนู แต่ดูตอนนี้สิ ทำไมพี่ดูกลัวจังเลยอ่ะ หนูไม่เข้าใจจริงๆ ก็แค่อีเมียหน้าโง่คนนึงที่ไม่สามารถมีลูกให้พี่ได้ พี่ก็แค่หาเหตุผลอะไรสักอย่างไล่มันออกจากบ้านไปให้จบๆไป พี่จะกังวลอะไรนักหนา
มันไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ผมกับมันเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มันเป็นเมียพี่ แล้วหนูล่ะเป็นใคร
เธออย่างนั้นเหรอ ถ้าผมไม่ได้หย่ากับมัน เธอก็เป็นได้แค่เมียน้อยเท่านั้นแหละ
พี่ต่อ
พี่อะไรของเธอ ถ้าเธออยากอยู่กับพี่ดีๆอ่ะ เธอก็รออีกหน่อย เดี๋ยวเรื่องนี้พี่จะจัดการเอง แล้วจะรีบมาแต่งงานกับเธอ
ได้ หนูทนได้ และหนูก็รอพี่ได้ แต่ว่าหนูไม่ข้อแม้ให้พี่ได้นะ
ข้อแม้อะไรว่าไหม
เอาเงินมาให้หนูห้าแสน
อะไรนะ นี่จะมาปล้นกันชัดๆหน้าคุณก็มีแต่เงินเงินเงิน หน้าเงินชัดๆ
ทำไม ทำไมหนูถึงจะหน้าเงินไม่ได้พี่ต่อหนูจะให้ทางเลือกพี่นะ หย่ากับมันแล้วมาแต่งงานกับหนู ไม่ก็เอาเงินมาให้หนูห้าแสน หรือถ้าเกิดว่าพี่ทำไม่ได้เนี่ย หนูจะไปหาเมียพี่ถึงที่บ้าน
นี่เธอต้องการอะไรกันแน่ เธอจะให้พี่หมดตัวก่อนใช่ไหมเธอถึงจะพอใจ หัดมีสติสักบ้าง สมองอะสมองอะ
ทำไมตอนนี้ พี่ถึงกล้ามาขู่หนูล่ะ พี่คิดว่าหนูเป็นไอ้เมียโง่นั่นเหรอหนูไม่กลัวพี่หรอกนะ เอ๊ะแต่ทำไมตอนเนี้ย พี่ดูขี้กลัวจังเลยอะ ขี้ตอนที่พี่จับปลาสองมือไม่เห็นว่าจะเป็นแบบนี้เลย หนูชอบเงินพี่ และพี่ก็ชอบตัวหนูมันไม่แฟร์ตรงไหน ตอนนี้หนูท้องลูกให้พี่อยู่ หนูก็เลยต้องจำใจอยู่กับพี่ อันที่จริงแล้วอะรักหรือว่าไม่รักมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน หนูอยู่กับพี่ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าเงินเงินสำคัญที่สุด พี่ใช้ชีวิตกับเมียพี่สุดท้ายมันก็ต้องจบแบบนี้ ผู้ชายเนี่ยมันก็คงเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ พอได้ใหม่ แล้วก็เลยลืมของเก่า
โม อย่าโมโหไปเลยนะ พี่รักโมจริงๆนะ อย่าโมโหแบบนี้เลยมันไม่ดีต่อลูกในท้อง เงินที่พี่ให้ไปครั้งก่อนอะ หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะโอนให้อีกห้าหมื่นนะ โมให้เวลาพี่หน่อยนะ
หนูเห็นแก่เงินนะ หนูให้เวลาพี่อีกไม่กี่วัน แล้วกลับมาให้คำตอบหนู ต้องเป็นคำตอบที่หนูพอใจเท่านั้นนะ
มึงกดดันกูมากเลยใช่ไหม มึงคอยดูนะ กูจะจัดการกับมึง คุณ แล้วไหนละข้าวผม
เราก็จะหย่ากันอยู่แล้วฉันไม่ได้ทำเผื่อ
แต่นี่เรายังไม่หย่ากันนี่
ต้องขอโทษด้วยนะ นั่นมันก็เรื่องของคุณ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าคุณทำอะไรไว้
ไหน ผมทำอะไรไว้ แล้วมีไหนหลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน หลักฐานทั้งหมดเนี่ย ฉันส่งให้ทนายเรียบร้อยละ พรุ่งนี้เราไปเจอกันที่อำเภอ แต่ถ้าคุณไม่ไป ฉันจะฟ้องหย่าคุณเพราะในหลักฐานเนี่ย ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนผิดออกไปจากบ้านฉันซะ อ๋อ และอย่าลืมนะ ของของคุณอ่ะ ฉันเตรียมไว้ให้คุณหมดละ